เฮ้ยมีนี่ด้วยครับป้าแจ๋ว
มีขนม มีไอศครีม เขามีซอสด้วยใช่ไหมมีไอศครีม
ใช่ครับ
ขนมนี่มีขนมให้ทำ
เนี่ย
วันนี้ใครล้างจาน
มันมีเยอะค่ะ
วันนี้ใครล้างจาน นี่มีขนมปังด้วยเนี่ยน่ากินขนมปังไอ้อะไรนะเนยกับน้ำตาล
ต้องใส่น้ำผึ้งครับ
อันนี้จากเอเต้ฮะ
อุ้ยตายแล้วเลิศ
เป็นเมนูแบบใหม่ของเขา
อ๋อแล้ว
เฮ้ยเอาลาวาให้ป้าแจ๋วกินสิ
ช็อกโกแลต
อร่อยมาก
ยังมีอยู่ไหม
ชิมไม่ไหวแล้วเนี่ย
เฮ้ยอยากกินเชอรี่อ่ะ
อันนี้อร่อยครับ
อันไหนเปรี้ยวอันไหนเปรี้ยว
เอามาค่ะครู
อันนี้
เออเอาอันนั้นน่ะสีเหลืองก็ได้
อันนี้
เออ thank you
อันนี้ก็เปรี้ยวครับ
นี่ไงใส่ไอติมเหรอ
เจียบ
ใช่ท็อปปิ้งไปชาวเรา
ไป จำบทให้ได้นะเว้ยโซ่
ครับพี่ต้องมีลาวาด้วยครับ
อะไรนะ
ขนม
ไม่เป็นไรไม่เอาแล้ว ได้หนมแล้วได้หนม
แล้วอย่างเพลงของหนู
คือเขาขึ้นมาก่อนเลยใช่ไหมฮะ
อย่างเพลงของหนูอะค่ะ
หน้ามันมาก
ที่มันเว้นไปเล่นละครตั้งนาน
ตาม feel
ได้ครับ
มันแล้วเวลาดนตรีเอามาซ้อมมันจะเป็นต้อง
มะนาวครับ
ไม่เอามะนาว
อันนี้อร่อยครับ
อันนี้เอานี้ดีกว่าเฮ้ยทำไม
วีนี้ดูดีนะ
ทำไมอย่างนี้
เขาทิ้งไว้ให้ครับ
พรุ่งนี้มาค้างดีกว่า
ความจริงตอนแรกเขาจะทิ้งตู้ครับ
เอาโลกมาแพ้
จริงเหรอ
มาแพร่
บาย สวัสดีครับ
เหนื่อยสักเท่าไหร จุ่มที่กายใจ
อะไร